คงเป็นเสียง
วันนี้มาซึ้งนะคะ วันนี้มาซึ้งนะคะ คืออะไรอะทุกคน อ๋อ ซึ้งนึ่งอะเหรอ เล่นโมโกซันเออ
MasterChef Celebrity Thailand Season สอง
จะทำเมนูอะไรครับ
วันนี้นะคะ เมนูที่ดิฉันจะมานำเสนอสำหรับเที่ยงนี้ก็คือ เต้าหู้ไข่ผัดพริกเกลือปรบมือ เราจะมาเริ่มขบวนการทำเต้าหู้ไข่ผัดพริกเกลือนะคะเราต้องมีเต้าหู้ไข่ก่อนนะคะเขาบอกอยู่นิ่งๆให้ดูตาหน่อย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ โอ้ยหนึ่งสองสามเออน้ำมันไว้ก่อนหน่อยนึงมันไม่หน่อยอะ
มันไหม้ปะเนี่ย
ไม่ไหม
Are you sure?
Yes I'm sure มันไม่ไหม้นี่นะคะเป็นเต้าหู้ที่เราทอดเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วเราก็จะมาส่วนผสมที่ก็ค่อนข้างจะสำคัญนะคะ ก็คือมีกระเทียมนะคะ เราต้องมาสับกระเทียม เยี่ยๆรากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วก็ปรุงรสก็จะมีใส่เกลือใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่พริกไทยไปเล็กน้อย ถ้าชอบถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ อร่อยมากค่ะ ยังค่ะยังไม่ได้ทำค่ะ เราจะใส่กระเทียมอะไรใดๆก็แล้วแต่เลยนะจ๊ะตำสบีนี่ก็ตำสบีเดี๋ยวเราก็ใส่รากผักชีลงไป ใส่พริกลงไปค่ะ คั่ว แล้วก็ใส่เต้าหู้ที่เราทำไว้ลงไป ปรุงรสนะคะ โดยใช้ โอ้ย โอ้ย แม่ ถ้าเราสำลัก แปลว่ามันอร่อยทุกคน ใส่เกลือหนูไม่ใส่เยอะดีกว่า เกลือบ้านหนูเค็ม เกลือที่ไหนว่าไม่เค็ม ทุกคน แต่เกลือหนูเค็มมากจริงๆนะ มันเค็มแบบ มันเค็มกว่าปกติอะ เฮ้ย แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ คลุกไปคลุกไปคลุกไป มันดูดีแบบ ดูดีเธอถ่ายรูปให้ฉันด้วย ถ่ายรูปเก็บไว้ฉันด้วย
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสุดท้าย
เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูในวันนี้
อธิบายอาหารจานนี้มาค่ะ
นี่ เต้าหู้คั่วพริกเกลือหรือเต้าหู้ผัดพริกเกลือก็ได้ ดูดีมาก ดูดีมาก
บอกได้เลยว่าองค์ประกอบต่างๆ ดีมากครับ
ออซัน
เธอได้ยินเหมือนกันหรือไม่ มันคือเสียงเต้น